ขออนุญาตมาทางพี่โยครับเสียงกรี๊ดเริ่มมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็จะตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆพี่โยครับแน่นอน
พฤศจิกายนนี้
โอ้สิบเอ็ดสิบเอ็ดเลย
ใช่สิบเอ็ดสิบเอ็ดค่ะ ใครอยากรู้ข้อมูลไปดูที่ อินสตาแกรม ได้ค่ะ
ครับผมพี่โยแล้วเราเราไปทั้งไตรกีฬาเล่นกอล์ฟตีกอล์ฟเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นกีฬาที่ออกแดดเยอะมากเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราดูแลตัวเองยังไงอะครับ
เอาจริงๆคือสมัยก่อนเราจะไม่ค่อยแบบว่าดูแลตัวเองภายนอกเยอะมากนักเนาะแต่ว่าจะเน้นแบบว่าออกกำลังกายเน้นเรื่องรูปร่างดูแลภายในก่อนแต่มาตอนอายุสักสี่สิบกว่าแล้วว่าเราฝืนธรรมชาติมากก็ไม่ได้หลายสิ่งหลายอย่างมันก็ต้องไปตามกาลเวลานะคะแต่ว่าเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าทำอะไรแล้วเรามีความสุขก็อยากจะทำ
ครับ อืม
คือบางคนบอกว่าแอนตี้ศัลยกรรมแต่ถามสำหรับตัวเองว่าแอนตี้ทำไม
อืม
ในเมื่อบอกว่าถ้าเกิดว่าคนทำแล้วเขามีความสุข
ใช่
เราก็ควรมีความสุขกับเขาเนาะ
ครับ
ถ้าตัวเราไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่โดยส่วนตัวชอบชอบอะไรที่ว่าเลือกทำอะไรที่มันใกล้เคียงความเป็นธรรมชาติมากที่สุดคำว่าศัลยกรรมสำหรับโยอ่ะมันต้องใกล้เคียงธรรมชาติ
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดว่าทำมาแล้วมันเปลี่ยนแปลงตัวเองมากนักโหจนแบบว่าเดินมาคนจำไม่ได้เลยว่าคือใคร
อืม
แต่ถ้ามีคนทักว่าเอ้ยไปทำอะไรมาคะดูดีขึ้นอันนี้รู้สึกว่ามาถูกทาง
อืม
ก็ดูแลไปพร้อมๆกันนะคะทั้งรูปร่างด้วยแล้วผิวพรรณหน้าตาด้วยแต่ก็ยอมรับว่าเราออกแดดเยอะตีกอล์ฟเยอะ
ครับ อืม
มันก็ผิวพรรณก็อาจจะแบบว่ามีความแห้งกร้านพอสมควรค่ะ
ครับก็คือเราเลือกพี่โยละ
ค่ะ
เป็น personal question นิดนึงนะครับอยากรู้ว่ามีส่วนไหนที่เราไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็อยากจะครับ
หรือว่าจะฉีดจะอะไรคือเราเป็นคนที่โอเคมาก
อืม
คุณหมอถามว่าอยากได้อะไรก่อนดีกว่าบอกว่าขอความกระจ่างใสหน่อยค่ะเพราะว่าออกแดดมันเยอะมากรู้สึกว่าเวลาแบบว่าเรามองกระจกแล้วแบบเราเป็นคนที่เคยมีผิวดีกว่านี้คุณหมอโอเคงั้นเดี๋ยวจัดให้นะคุณหมอบอกอยากฟิลเลอร์ตรงนี้ได้ไหมใต้ตานิดนึงมันจะได้ดูไม่เหนื่อยเวลาเราเริ่มเป็นงั้นขอฉีดที่ขมับนะคะ
อืม
แล้วก็ ใต้ตา
หน้าตาครับ
แล้วก็ว่างั้นก็ไปปากเลยแล้วกัน <laughs> อยากได้อะไรเดี๋ยวที่เสียของคุณหมอ
Full sale
จัดเลยค่ะ full sale ค่ะวันนั้นก็เต็มที่
ครับ นะฮะ
แล้วจะบอกว่าเรียนใช้คุณหมอซะเลยค่ะ พอครบเดือนแล้วก็ฉีดกับคุณหมอมือเบามากคือเจ็บน้อยกว่าที่เราคาดการณ์เยอะมาก
โอ้ไม่แปลกใจทำไมทุกคนถึงแบบ waiting list กับคุณหมอดาเหมือนกันนะ <laughs> คุณหมอดาครับอยากจะให้เสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะในส่วนทรีทเมนต์ที่ทางพี่โยได้ทำนะครับ
จริงๆถ้าถ้าก็คือเป็นเป็นที่โยพูดเนี่ยเป็นแคมเปญนะคะก็จะเป็นพวก Venus เป็นพวกไฟเบอร์อะไรพวกนี้จะโดนชาใช่ค่ะแล้วก็ปากก็คือฟิลเลอร์ส่วนในเรื่องของเครื่องมือเนี่ยก็เราต้องใช้อยู่แล้วถ้าเห็นดูก็เป็น Volnewmer พี พี ซี
แล้วแล้วผมจะให้ทำไง
ผมคือปลูกผมเลยค่ะเราปลูกผมเป็นแบบเรียกว่าเป็นแบบ long hair ค่ะ
ดูออกไหมคะ
ไม่นี่ผมผมรู้จากสคริปต์ครับสารภาพจริงๆอืม
ที่ปลูกผมด้านหน้ามาค่ะ
ซึ่งที่เห็นอยู่เนี่ยคือเป็นผมที่ปลูกหมดเลยที่อยู่ด้านกรอบหน้าทั้งหมด
อื
ใช่ค่ะเพราะว่าเนี่ยคือเริ่มเริ่มมาแล้วมีรอยแหว่ง
คือนวัตกรรมใหม่เราไม่ต้องไม่ต้องปลูกเป็นตอตอแล้วค่ะอันนี้เพิ่งปลูกเองนะคะ
แปดวันค่ะ
แปดวันค่ะ
เป็นเล่นครับแปดวันได้แบบนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ขึ้นมาเป็นเส้นเลยอะค่ะ
แปดวันค่ะ เป็น long hair ค่ะ
ผม ผมจำว่าปกติเขาต้องพอกหน้ากันเป็นสัปดาห์เลยอะนะ
ไม่ไม่ค่ะไม่
ไม่เลย
อ๋อนี่เปลี่ยนแล้วอะฮะ
วันที่สามทำงานแล้วค่ะ
ว้าว
ก็เชิญนะคะข้างบนค่ะ Hair Clinic ค่ะ
ครับคุณหมอครับ คุณหมอไม่ได้พูดกับอาร์มคนเดียวแน่นอนครับผม <laughs> โอ้ยอดเยี่ยมเลยนะฮะแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับพี่โย
ค่ะ สบายใจเลยค่ะคือปกติแบบว่าเป็นคนที่มัดผมบ่อยมากเพราะว่าเราออกกำลังกายใช่ไหมคะพอมัดเสร็จคือ คนทักเล็กน้อยโอเคแต่หลังๆเริ่มทักเยอะที่มีความรู้สึกว่ามันเริ่มแหว่งเข้าไปนะแล้วก็จริงเหรอเราไม่เคยสังเกตจนวันหนึ่งคนทักมากๆเขาก็สังเกตทุกวันเลยคนนี้เฮ้ยมันจริงนะมันเริ่มบางสมัยก่อนเด็กๆเราผมเยอะมากแต่ความที่แบบว่าไม่เคยสังเกตเป็นแบบว่าแบบนั่งจ้องตัวเองพอนั่งจ้องปุ๊บโอเคคิดว่าถึงเวลาทำแล้วแล้วคุณหมอก็ตอบโจทย์ที่ว่าเราไม่อยากทำเยอะขอเอายังไงให้มันดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดที่แบบไม่ใช่เดินมาแล้วคนมีความรู้สึกรู้ทันทีเลยว่าโหปลูกผมมาเต็มศีรษะเลย
กลับมา อืม
ก็เลยออกมาได้เป็นที่พอใจแต่ว่าหลังจากนี้มันก็จะมี process ของมันนะคะที่ว่าจะต้องมีการปรับให้มันดูเป็นธรรมชาติมากกว่านี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
อ่าก็ถือว่าต้องใช้คำว่ามันมันมีประสิทธิภาพจริงๆ effective มากๆ
นี่ทำงานได้เลย
พี่ดวงใจ
แต่ว่าไม่ได้
โอ้ดี
พี่โยยังดีนะไปไหนมีแต่คนทักหลังๆหนูตั้งแต่ทำอ่ะไม่มีใครทักหนูเลย
จำพี่ไม่ได้
ไม่มีใครจำผู้ได้สักคน
นึกว่าเป็นนางแบบเกาหลี
เออดาราหน้าใหม่ก็จะ
แม่ลูกสองอ่ะ
ค่ะลูกสองสามีหนึ่ง
ครับ หนึ่งละกันแหมเนี่ย <laughs> เป็นยังไงบ้างครับพี่ชมช่วงนี้ครับ
มีความสุขมากค่ะจริงๆแล้วดูแลกับ SLC มานานแล้วค่ะก็ชอบมาทุก หน้านี้จริงๆเรามีปัญหาที่เรารู้ของตัวเอง
ครับ
acting อะเนาะแล้วก็มีลูกมีเต้าอีกมันก็ตามกาลเวลาเราก็ห้ามไม่ได้มันก็ตกมันก็หย่อนไปตามเวลาก็ดีมากเลยที่ตอนแรกตัดสินใจว่าผู้อยากทำตา
ทุกอย่าง อืม
เพราะคนชอบบอกว่าผู้มีตาสองชั้นอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วที่ผ่านมาดิฉันแปะสติกเกอร์ตะข่ายมาโดยตลอด
<laughs> ความลับมาเปิดเผยอีกแล้ว
ความลับเปิดเผยแล้วพอลอกสติกเกอร์ออกตาดิฉันก็หลบเข้าไปข้างในแล้วพอแปะบ่อยๆมันก็เหี่ยวมันก็เริ่มมีสองชั้นสามชั้นเหี่ยวๆอะค่ะตอนแรกตอนแรกคิดว่าอยากทำตาก็ปรึกษาที่นี่แต่เขาบอกว่าจริงๆมันมีนวัตกรรมใหม่
อืม อืม อ๋อ
ก็คือ Endotine
อ๋อ
อ่าเราก็ได้ยินคำนี้
อ่า
ตอนนี้ก็จะไม่ได้ติดตาสองชั้นแล้วไม่ต้องติดสติกเกอร์แล้วแล้วที่วันนี้ทุกคนเห็นก็คือยังไม่ถึงสามอาทิตย์เลยค่ะ
ว้าว
ใช่เพิ่งทำไปเมื่อวันที่
ยอดเยี่ยมนะปรบมือฮะปรบมือให้คุณหมอหน่อยนะฮะ ยังไม่ถึงสามอาทิตย์อ่ะ
หมอประวานเนี่ยหมอประวานคนเก่งสุดหล่อนั่งข้างหน้านู่น
โอ้ย เอฟ ซี หมอตะวันเพียบ
ใช่ว่าส่องกล้อง โฟร์ เค ดึงไหมไปถ่ายก็คือตอนแรกจะทำแค่ตรงยกคิ้วพอยกคิ้วปุ๊บหมอบอกว่าคิ้วมันก็จะยกขึ้นเดี๋ยวมันก็จะตกลงมาตามธรรมชาติแต่ตาสองชั้นเราจะกลับมา
อืม
จะกลายเป็นคนที่ตาสดชื่นสดใสขึ้นเพราะหมอยกคิ้วขึ้นไปแต่เราก็ไม่ต้องนับผมติดดึงแล้ว
นี่ไปไหนพี่ชมพู่ก็จะพูดทุกคนนะเขาก็ถามพี่แหละใช่ไหม
คือไม่ได้ถามอย่างเดียวเขาจับมือแล้วเขาก็บอกผู้ทำอะไรมาทำอะไรมาทำที่ไหน
นอนหลับไปกี่ชั่วโมงเอ้ยตื่นมาได้อย่างนี้ทุกคนถามข้อมูลหมดเลยเก็บตัวลูกค้านะคะทุกคนค่ะ
อืม สุดจริงๆนะฮะ SLC Clinic ของเราดูแลนะครับมาต่อที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อของเรา
คนนี้ทำหลังดิฉันหนึ่งวันค่ะ
รู้อีกต่างหาก มีการไปชี้บอกเขาด้วยพี่ตา
ดิ ดิฉันออกจากโรงพยาบาลเขาเข้าโรงพยาบาลค่ะ
คุณมาแปะมือกันเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
พี่ตามีปัญหาคุณด้วยเหรอครับเนี่ย
สวัสดีครับ
เสียงแหบเสน่ห์
ของตาก็มีปัญหาครับเอ่
ครับ
อเจอปัญหานี้เมื่อประมาณสามปีที่แล้ว
อืม
มีโอกาสได้ถ่ายโฆษณาครับแล้วก็มันมีวันหนึ่งที่ถ่าย
อืม
ทั่วไปอีกวันหนึ่งเป็น อารมณ์
อ๋อ
ปรากฏว่าวันที่สองเนี่ยพอถ่ายอารมณ์เนี่ยตาผมมันตก ผู้กำกับ
อ๋อ
ไล่ผมไปนอน
อยากจะให้มันสดชื่น
ไม่ใช่เขาเขาคิดว่าผมแบบเมื่อคืนนี้คงคงนอนมาไม่เต็มที่
คิดว่าตาล้า
จริงๆไม่ใช่จริงๆเราทำงานเราเต็มที่อยู่แล้วแต่ปรากฏว่า มันตกข้างเดียว
อ๋อ
มันตกข้างเดียวข้างขวาเนี่ยเชิดขึ้นแต่ข้างซ้ายเนี่ยมันตกลง
ครับ อืม
เวลาดูกระจกแล้วเหมือน คนเลี้ยงหมาฮะ หมาหู
อุ๊ยแม่ครับมีหลายท่านอยากจะทราบผมขออนุญาตกราบไหว้นะครับพอจะบอกหลานได้ไหมครับแม่ครับว่า นี่ ครับผมคุณแม่ยอดเยี่ยมมาก
ก็ สวยทุกอย่าง เพราะที่นี่
ๆ
SLC ทุกอย่าง
โอ้โหสุดยอด
คุณค่ะ
คือพูดตรงๆครับ แบบคุณแม่เนี่ย ระดับนี้อ่ะผมใช้เลยนะ ทำที่ไหนในโลกก็ได้อ่ะ ผมขอพูดคำนี้เลยอ่ะแต่สุดท้ายคุณแม่ไว้ใจคือ SLC Clinic นะฮะเพราะฉะนั้นยอดเยี่ยมจริงๆนะคุณแม่ครับคุณคุณหมอดามีอะไรอยากจะเสริมไหมครับ
ก็ขอบคุณที่ไว้วางใจจริงๆนะคะ เพราะว่าจริงๆก็อย่างที่อาร์มว่าค่ะว่าก็เลือกเยอะค่ะ เพราะจริงแล้วเนี่ยเอ่อเรื่องสุขภาพนะสำคัญแบบว่าแอบมาทำบอกว่าพ่อเธอต้อง จำหน้าฉันไม่ได้เหรอไหนอะไรอะไรเงี้ยเราก็คุย
ครับ
เราเดินเข้าบ้านวินาทีแรกคุณพ่อมองหน้า แล้วที่รัก เราทำจมูกนะเป็นยังไงหน้าเปลี่ยนไหม เขามองหน้าเราแล้วก็บอก เดี๋ยวที่โอเค
อ่าผ่าน
คือเขารู้ค่ะแต่เขาไม่พูดอะไร
อ๋อ
แล้วเขาก็มาเห็นลูกเราเนี่ยติดไปทั่วเลยที่ airport ที่โรงพยาบาลที่ center อะไร เขาก็ไปบอกลูกชายบอกแม่เธอนะแอบไปทำอะไรฉันเห็นลูกเขาติดทุกที่เลย แต่เขาไม่กล้าพูดกับคุณแม่แม่ก็โอเคนะเขาก็คงดีใจและภูมิใจที่เมียเมียสวยแหละ
ครับ นี่ สวยไม่สวยขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่หน่อย ยอดเยี่ยมจริงๆครับเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณแม่ต่อนะครับก็วันนี้เรามีหลาย session นะฮะเราก็ต้องขอขอบคุณสามท่านแรกก่อนเลยนะฮะขอเสียงปรบมือนะครับให้พี่โยครับพี่ชมพู่และให้พี่ตาด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะเดี๋ยวคุณแม่กับคุณหมอได้อยู่กับเราก่อนนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ครับผม
โอเคจะขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับเรามีทีมคุณหมอมาอีกหลายท่านเลยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนายแพทย์ศิวัฒน์ล้วนรักษาคุณหมอเฟสนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนายแพทย์อานนท์ชยะสดครับ สดทัพทีนะฮะถ้าอ่านผิดขออภัยคุณหมอจีนะครับ แล้วก็คุณหมอเต้คุณหมอปลาวาและคุณหมอทรายครับผมเอาปรบมือต้อนรับหน่อยครับ ทีมคุณหมอของเรานะฮะสร้างความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าของ SLC Clinic ทุกๆท่านเลยนะครับ เอาล่ะขออนุญาตสั้นๆนะครับอยากรู้เลยฮะ ก่อนอื่นครับ
ก็ก็คือเรื่องเบื้องหลังเลยค่ะ
อ๋อ
เรื่อง
เบื้องหลังความสะดวกเมื่อสักครู่
ทั้งเอ่อน้องวิภาทั้งเอ่อคุณแม่นาแล้วก็หลายๆท่าน
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะครับวันนี้เรา unveil เปิดเผยเลยเรื่องของความงามเทรนด์ความงามนะครับเทรนด์ในปีนี้คนเขาบอกว่าคนจะสวยจะหล่อจะดูดีแบบเป็นยังไงบ้างครับท่านไหนดีครับคุณหมอ
อาจารย์เฟซก่อนก็ได้
ก็ เอ่อด้วยความที่เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับแล้วก็เอ่อคลุกคลีกับคนไข้ที่เข้ามาหาเราเนี่ยตัวเทรนด์การเสริมความงามเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น เป็นเทรนด์ที่เอ่อคนไข้อยากจะมีความเป็นสวยแบบธรรมชาติก็คือเป็นเป็นความเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลจะไม่ได้เอ่อขึ้นอยู่กับต้องเป็นให้เหมือนเกาหลีหรือเหมือนเป็นสาวฝรั่ง
มาจากความต้องการของคุณลูกค้าก่อนแล้วคุณหมอก็จะคอยแนะนำต่อให้นะครับอันนี้ไงเคสที่บอกว่าเป็น Talk of the Town จริงๆนะฮะอ่ะเคสที่น่าสนใจครับไหนๆมาถึงเรื่องนี้แล้วมีเคสไหนที่คุณหมออยากจะแชร์ไหมครับ
เคสเอ่อที่เราทำเนี่ยก็คือเป็นเคสของน้องวิภานะครับเป็นโรคเขาเรียกว่าโรคหนังเหี่ยวตั้งแต่กำเนิด
ครับ
ซึ่งในในในทั่วโลกเนี่ยที่มีการรายงานเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ร้อยคนที่ที่เราที่เราได้ทำแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยแทบตั้งแต่เราเรียนมายังไม่เคยเห็นเคสแบบนี้มาก่อน
อืม ว้าว
ก็เป็นเคสที่ค่อนข้างท้าทายมากในวงการศัลยกรรมตกแต่ง ที่เราทำเนี่ยแล้วก็เอ่อเราก็ทำมาตั้งแต่ในส่วนของหน้าผากหน้าทั้งหมดเลยจนมาถึงคอเลยเนี่ยใช้ระยะเวลาผ่าตัดค่อนข้างนานแล้วก็ข้อสำคัญคือ เคสแบบนี้เนี่ยมันมันไม่มีในเขาเรียกว่าไม่มีคำตอบตายตัว ของของเวลาเราผ่าตัดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไม่สามารถดูได้เลยว่าหน้าของคนไข้เนี่ยก่อนหน้าที่จะมาผ่าตัดเนี่ยเขาอาจจะมีเค้าโครงที่ดีอยู่แล้วแต่น้องของน้อง
แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยผมก็เห็นแล้วผมก็ว้าว
พูดถึงเยอะ
ใช่ฮะแล้วก็โหทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะครับด้วยเวลาที่กระชับจริงๆเลยนะฮะผมขออยากให้ขออนุญาตนะฮะให้คุณหมอแต่ละท่านได้ได้เล่าเรียนมีเรื่องราวไหนที่เป็นเคสที่น่าสนใจหรือว่านวัตกรรมหรือว่าเทคนิคที่คุณหมออยากจะเสริมนะครับเรียนเชิญนะฮะคุณหมอจีครับขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับ คุณหมอจี
ก็
เอฟ ซี
ก็จะได้เข้าจมูก
ครับผม
พูดถึง
จมูกต้องหมอจีครับ
ก็จริงๆเคสที่น่าสนใจเนี่ยจริงๆก็เป็นการร่วมมือ ก็จะมีเคสคนหนึ่งชื่อน้องปาโอเป็นแสงช่วง ถ้าจำได้เคสเนี่ยน้องเขาเกิดผิดปกติ ครับผมคือปกติแล้วเนี่ยการทำจมูกเนี่ยอย่าไปคิดว่าทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับเราปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยเราสามารถทำในคนที่มีความผิดปกติให้เขากลับมาใช้ชีวิตใน ในสังคมได้อย่างปกติหมายความว่าแก้อาจจะแก้ไขความพิการที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดจาก เป็น แต่กำเนิด
ครับ
นะครับทีนี้เคสเนี่ยคือเขาก็เดินทางมาจากต่างประเทศซึ่งไกลมาก
อืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือ ที่ผมประทับใจเพราะว่าคนไข้เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่ได้มี budget ในการทำขนาดนั้นนะครับเราก็พยายาม
ไม่มีจมูกเลยเขาไม่มี
คือคือจมูกหายไปหมดเลยครับ
ไม่มี
เออ
โครงสร้างจมูกหายทุกอย่างยุบไปเลย
ถ้าเหมือน คุณหมอต้องเนรมิตจมูกขึ้นมาใหม่
ใช่การสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเราก็พยายามใช้กระดูกซี่โครงใช้อะไรขึ้นมาเพื่อสร้างโครงสร้างขึ้นมาใหม่นะครับแต่เนื่องจากคนไข้ไม่มี
สร้างขึ้นมาใหม่
budget เนี่ยผมก็เลยคุยกับทางผู้บริหารว่าโอเคเคสเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถช่วยเขาได้เนี่ยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมพยายามจะ พาเขาไปโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับซึ่งผมก็ยังอยู่ด้วยก็เคยเหมือนกันไปที่รัฐบาลแต่ว่าความสะดวกสบายหรือว่าความความให้เคสมัน flow ไปได้เนี่ยผมก็เลยคุยกับทางผู้บริหารว่าโอเคไหมเราเรา support ทุกอย่างเรื่องความ
ครับ
หมายว่าตัวเราก็ ลุยเต็มที่ support ทุกอย่างโรงพยาบาลก็
อืม
support ทุกอย่าง
อืม
สุดท้ายก็คือน้องเขาก็กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ
อ่า
ซึ่งเราไม่ผมคิดว่าเคสนี้คือเราไม่ได้เปลี่ยนจากคนที่ มีความเขาเรียกว่าผิดปกตินะครับให้เป็นคนปกติแต่เราสามารถเปลี่ยนจากคนผิดปกติเนี่ยให้เป็นคนสวยได้เลย
ครับ ว้าว
ก็เลยเป็นความประทับใจของเคส
ตบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับคุณหมอจีนะครับเรื่องจมูกต้องหมอจีนะครับสร้างจมูกก็ทำมาแล้วใช้คำนี้เลยนะฮะขออนุญาตมาที่คุณหมอเต้ครับ ครับตอนนี้ โอ้ก็คือมา tailor-made นะคุณหมอนะฮะมาจากทางความต้องการของคุณลูกค้าที่ต้องการ
ใช่ใช่
นะครับเรื่องตาต้องคุณหมอเต้นะฮะฝากสั้นๆกระชับสุดยอดคุณหมอดาอยากเสริมไหมครับ
ไม่ค่ะ เคสอยู่แล้วค่ะ
คุณหมอเต้นะฮะอีกคนหนึ่งนะครับคุณหมอเต้นะฮะอีกท่านหนึ่งนะฮะ เอฟ ซี มาแล้วนะฮะเสียงกรี๊ดมาก่อนนะฮะคุณหมอปลาวาฬครับผม ตาเหมือนกันหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับหมอประวานครับศัลยแพทย์ตกแต่งครับก็
คุณชมพู่
ผมมีเทรนด์ปัจจุบันมีอยู่สองอย่างครับที่ เอส เอล ซี เราคิดว่าต่อไปมันจะต้องมานั่นก็คือว่าเทรนด์ต่อไปเนี่ยการทำจมูก first เนี่ยจะเอาเลยนะครับต่อไปเราจะต้องมาทำเป็น open ซะส่วนใหญ่เหมือนตามเกาหลีหรือว่าในต่างประเทศทั่วไปส่วนการทำ open ที่ที่ เอส เอล ซี เราเด่นกว่าที่อื่นก็คือเรียกว่า resizing surgery คือการลดขนาดจมูกที่ใหญ่ในคนไทยครับจะมีขนาดจมูกที่ใหญ่เพราะว่าเราจะไม่ได้จมูกเล็กเหมือนคนเกาหลีหรือคนฝรั่งเราจะมีจมูกที่หนาและใหญ่กว่าคนทั่วไปเราต้องทำการลดขนาดลงให้ได้ซึ่งตอนนี้ SLC เราก็เลยนำเสนอการทำ โฟร์ เค ในการดึงคิ้วแล้วก็ดึง mid face ขึ้นมาโดยที่เราผสมผสานระหว่างเทคนิคสมัยเก่าซึ่งไม่ได้เก่านะครับเพราะว่าเขา ล่าสุดเราทำแล้ว
โอ้โหยอดเยี่ยมครับคุณหมอประวานครับ ยกกระชับหมอประวาน นะครับ
โอเคเมื่อกี้
ครับขอโทษครับ
ในเรื่องของการการศัลยกรรม เลยนะคะทุกคน เวลาใกล้ใครๆก็จะเพื่อนเราก็เราก่อนเลยว่าเอ้ยโอเคไหมดีหรือเปล่า
อืม
คุณหมอทรายทำที่พูดเมื่อกี้ก็คือนวัตกรรมในการยกกระชับโดยที่ไม่ไม่ผ่าตัดคือแบบมินิมอล
อืม
เสริมคือที่คุณแม่มูนาที่มา touch up ก็คือผ่าตัดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมา touch up อีกนิดนึงก็ไม่ต้องผ่าซ้ำแล้วหรือคุณน้องยุพาที่มาทำเราก็ใช้เทคโนโลยีในเรื่องของพลาสมาก็คือทำให้ยกกระชับมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องผ่าตัวออกมาแล้วก็คือทำให้ยิ่ง
ตอบโจทย์
พอสลบแล้วทำได้
มันออกมาเองนะครับคุณหมอคือมันตอบโจทย์เราไม่ต้องเจ็บไม่ต้องผ่าตัดใหญ่
ใช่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 ค่ะ
โอ้ที่สุดเลย
ก็การยกหน้าก็จะเร่งผลลัพธ์ก็จะเร่งคอลลาเจนไปด้วยค่ะ
โอ้ย นะครับสุดยอดจริงๆนะ
เลยค่ะสี่ขาเลยตั้งแต่ในเรื่องของสุขภาพภาพภาพรวมนะคะการตรวจเลือดทุกอย่างนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้เบาหวานเอยอะไรเอยเราตรวจได้หมดในภาพของ physio ortho ก็คือในเรื่องของกายภาพบำบัดเราก็ดูค่ะ
อืม
sexology sexology คือ Peace and Well Clinic ก็คือเราก็ทำค่ะ
อืมครับ
ท้ายที่สุดคือ weight management ก็คือการดูแล ควบคุมน้ำหนักซึ่งจริง
อืม
เอส ซี เราจะดังมากก็คือบอลลูนบอลลูนลดน้ำหนักค่ะ
อืม
แล้วก็ตัดกระเพาะตอนนี้ก็มาแล้วเพราะฉะนั้นเราทำหมดเลยนะคะ
โอเคเลยนะครับ ครับ
ทำหมดเลยที่เป็นสุขภาพชื่อซีลีนค่ะเรารวมของสุขภาพเราจะใช้คำว่าซีลีน
อ่าครับเอาเป็นว่าคุณมีความไม่มั่นใจด้านไหนคุณเข้ามาที่ SLC Hospital และคลินิกของเรากลับเข้าไปคุณมั่นใจและสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับยอดเยี่ยมจริงๆวันนี้เราเปิดเผยครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังความงามทั้งหมดของความภาคภูมิใจของ SLC Clinic อยู่บนเวทีขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียนเชิญคุณหมอได้ยังอยู่กับเรานะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับคุณแม่บูนานะครับขอบพระคุณครับคุณหมอเฟสคุณหมอจีคุณหมอเต้คุณหมอปลาวานและคุณหมอทรายนะครับ แน่นอนครับนอกจาก ทีมทางการแพทย์ของเรานะฮะของ SLC ที่ มีความภาคภูมิใจแล้วก็ต้องบอกว่าลูกค้าทุกคนมั่นใจผู้ใช้บริการทุกคนมั่นใจจริงๆนะฮะอีกส่วนที่สำคัญมากคือนวัตกรรมครับเครื่องมือต่างๆที่จะบอกว่าใหม่ที่สุดดีที่สุดคนก็จะมาหาหมอบอกว่าขอดีอ่ะแต่ขอไม่เจ็บและขอให้ฟื้นตัวเร็วที่สุด
แน่นอนทุกคนอยากได้อย่างนี้แหละ
จริงๆนะซึ่งไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีนะครับคุณหมอ
นี่ค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆเดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องนี้กันดีกว่านะครับอีกส่วนหนึ่งนะฮะหาคนเรามาอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องพบกับศิลปินนี่ กรี๊ดหน่อยเร็ว ต่อเนื่องครับคุณมิ้นท์ชาลิดา และแน่นอนครับขาดเธอไปไม่ได้นะฮะ brand ambassador ของเราครับคุณศรีริต้าเจนเซ่นณรงค์เดช เรียนเชิญเลยครับ สวยที่สุดทุกท่านครับ โอ้โหต้องบอกว่า SLC และ Quantum Healthcare ของเราเล่นใหญ่จริงๆครับ สุดยอดจริงๆเลยนะฮะต้อนรับสามท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละเรามาเข้าถึงเรื่องของเทคโนโลยีความงามนะฮะขออนุญาตถามไปนะฮะทางด้านของคุณหมอดาก่อนนะฮะเริ่มต้นก็คือธุรกิจความงามของเราช่วงนี้เนี่ยแน่นอนมันมันมีธุรกิจความงามที่เปิดใหม่นะฮะและหลากหลายที่เนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเยอะมากเลยอะไรคือจุดที่ทำให้ SLC Clinic ของเรายืนหนึ่ง อยู่ได้
จริงๆก็อย่างที่บอกไปนะคะนะคะเมื่อกี้ที่เราคุยกันแน่นอนสินค้าต้องมีคุณภาพจริงๆการเข้าถึงราคงราคาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือในการเลือกของนวัตกรรมของเราเลยค่ะ
ครับเราก็โฟกัสที่นวัตกรรมด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับก็ถ้าพูดถึงนวัตกรรมแน่นอนนะครับต้องมาทางนี้เลยนะฮะ Volnewmer และ Ultraformer เอ็ม พี ที ของเราขออนุญาตนะฮะก่อนที่จะไปถามทางคุณหญิงครับคุณหมอดาทำไมเราไว้ใจที่นี่ครับ
คือจริงๆอย่างที่บอกเลยว่าเวลาเราเลือกเครื่องเราเลือกในเรื่องของประสิทธิภาพก่อนนะคะ
ครับ
ความปลอดภัยนะคะเพราะว่าเออถ้ายิงคุณหมอตอนเนี้ยคุณหมอ skin ของเรามีห้าสิบหกสิบท่านแล้วนะคะ
ว้าวเยอะมากครับ
ถ้าเครื่องไม่ดีเครื่องใช้ยากเครื่อง burn ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรา control เรื่องเนี้ยไม่ได้นะคะใช่ไหมคะบริษัทเลยก็คือโอเคหมอมองว่าทุกอย่างมันจบตอบโจทย์ไม่ต้องคิดเยอะโดยเฉพาะประสิทธิภาพนี่สำคัญที่สุดนะคะ
โอ้ พูดง่ายๆครับประสิทธิภาพความปลอดภัยราคามีกี่ข้อคุณพูดมาเถอะติ๊กถูกหมดทุกข้อ พูดง่ายๆเลยนะฮะอ้าวต่อเนื่องครับเราถามในฐานะของบริษัทผู้นำเข้าเครื่องมือทางการแพทย์ด้านศัลยกรรมความงามนะฮะคุณหญิงครับจริงหรือไม่ครับเขาบอกว่าแทบจะทุกคลินิกต้องมีผลิตภัณฑ์นวัตกรรมจากบริษัทของคุณหญิงครับ
อันนี้จริงค่ะ
ว้าว ปรบมือได้ครับผม แทบจะทุกคลินิกแทบจะทุกสถาบันความงามมีเครื่องมือแพทย์ของทางบริษัทของเรานะฮะยอดเยี่ยมจริงๆเลยคุณหญิงครับแล้วเดือนที่แล้วทราบมาว่าเรามีงานใหญ่เฉลิมฉลองเลยนะฮะจาก Quantum Healthcare ของเราปาร์ตี้ฉลอง
หนึ่งต้องเป็นนวัตกรรมที่มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพเห็นผลลัพธ์ให้กับทุก
โลกมาร่วมงานกับเราด้วยอันนี้เปิด หรือยังครับคุณหญิง
อันนี้ต้องเปิดแล้วค่ะเพราะว่าเขายืนอยู่ร่วมกับเราทั่วทั้งงานเลยค่ะวันนี้
เข้ามาแล้วเหรอครับ
อ๋ออ๋อ เห็นเห็นเห็นไหมคะเห็นไหมคะตรงนั้นก็มี
โอ้โอ้ด้านหน้าของงานเราก็มีเป็น standee นะผมก็ใจเต้น
내가 한 말 기억하지? 오늘만 기억해라.
볼륨.
หล่อแน่นอน
피 부속까지 부드럽게 잠든 난
คิมซูฮยอน
당신이 기억해야 할 포즈타. 살롱의 시작. 볼륨.
ยอดเยี่ยมครับขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับพรีเซนเตอร์ของเรานะฮะคิมซูฮยอน เห็นไหมพี่ชมพู่ว้าวนะแต่มีคนว้าวก่อนพี่เมื่อกี้ปรบมือทันทีที่เห็นหน้าพี่ตรงๆคือแบบ <laughs> ออกมาโดยธรรมชาติเลยนะฮะเพราะฉะนั้นขออนุญาตถามเลยนะครับสามท่านดีกว่าทั้งคุณลิลลี่ทั้งคุณมิ้นนะฮะแล้วก็คุณศรีต้าเลยครับมีโอกาสได้มีประสบการณ์กับเครื่อง Volnewmer หรือยังครับ คุณคุณลิลลี่ก่อนนะ
ลิต้าท้องอยู่
โอ้
ได้
ไม่ได้แต่ไม่เป็นไร
ได้ ไม่ได้แน่นอน
นะฮะแต่ก่อนอื่นถามคุณลิลลี่ดีกว่าขอแสดงความยินดีนะครับว่าที่เจ้าสาวของเรานะฮะ ที่สุดที่สุดจริงๆนะฮะคุณลิลลี่ครับพูดถึงนี่แหละฮะเครื่องมือของเราความประทับใจกับ SLC Clinic เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆเคยใช้บริการ SLC ค่ะครั้งมากๆอยู่แล้วค่ะ
อืม
คือประทับใจ service แล้วก็เครื่องมือคือ แบบตัวชอบของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคืออะไรดีที่สุดเนี่ยเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว
ให้เพราะตัวเองอยู่แล้วใช่
เนาะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือกมาที่ SLC Clinic นะครับยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะคุณมิ้นท์ล่ะครับ มีประสบการณ์ที่ได้เข้ามาที่ SLC Clinic เป็นยังไงบ้างครับ
เร็วๆนี้ค่ะ
นี่
ได้เห็นแล้วก็ยังแบบว่าได้มาใช้บริการ
คือโดนป้ายยา
ใช่ค่ะเพราะว่าไปหลายที่ก็คือแบบเห็น SLC หลากหลายสาขามากๆเลยค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยนะครับทักทายสักนิดนึงครับพี่ศรีต้าครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นเกียรติมากนะคะวันนี้นะคะ แล้วก็ดีใจนะคะที่ได้มาคือลิต้าเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกค้าท่านหนึ่งของ SLC เลยค่ะ ก็คือไว้ใจให้ SLC เนี่ยดูแลลิต้ามาโดยตลอด
อืม
ห้า ปีเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็ประทับใจทีมงานคุณภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทีมงาน service บริการนี่คือบริการดีมาก ประทับใจมากๆตั้งแต่เดินก้าวเข้าไปในคลินิกเลยค่ะตัวลิต้าจะเน้นเรื่องการบำรุงได้นะคะ แต่ว่าคุณหมอบอกคุณหมอดาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นมาสก์หน้าเป็นทำอะไรบำรุงผิวก็ยังทำได้อยู่ตลอดค่ะ
โอ้โหก็เลยสวยไม่ส่างเลยนะฮะถึงแม้ว่าจะดูแลน้องกวินผมก็ตามคอนเทนต์ของพี่อยู่ตลอดเลย
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะฮะโอ้โหก็ยังมีเวลามาดูแลตัวเองกับคุณหมอดาด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับกลับมาที่คุณลิลลี่อีกสักครั้งหนึ่งมี
สวยแบบมากๆเลยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วไม่ไม่ต้องเติมอะไรเลยอะค่ะ ก็คืออาจจะใช้แค่ยกกระชับก่อนวันแต่งงานสักประมาณสามเดือนหนูว่าพอแล้วค่ะ
นะฮะตัวจริงยังสวยมากๆเลยนะคุณหมอดา
โปรไฟล์หน้าสวยค่ะโปรไฟล์หน้าสวยมาก
ใช่ครับทั้งสามท่านเลยนะครับคุณมิ้งนะครับปกติแล้วมีช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะโฟกัสดูแลเป็นพิเศษเพราะทำงานแทบทุกวันนะฮะคนในวงการบันเทิงคือนอกจากจะเจอแสงแดดของคนทั่วไปแล้วเนี่ยแสงไฟแบบนี้แรงๆเนี่ยเจอแทบตลอดทุกวันเลยนะฮะ
โอเคค่ะ
ก็น่าจะเป็นปัญหาหลักเลยค่ะอย่างแรกเลยคือเจอแสงไฟที่สว่างแล้วก็ต้องเจอบ่อยๆและอย่างนี้เป็นสาย adventure ทั้งขี่ม้าตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยด้วยเป็นกีฬาที่เรียกว่า
ที่สุด
เลี่ยงกับแสงแดดไม่ได้แล้วก็ผิวมันเป็นคนผิวบาง แล้วคือเจอแดดแต่ละทีก็จะค่อนข้างแสบแล้วด้วยตอนนี้ด้วยวัยเราเราก็แบบไม่อยากทำอะไรที่มันเจ็บแล้วก็แบบแค่ยกกระชับแค่แบบ แค่อะไรก็ได้ที่ไม่เจ็บ
อย่างนี้โวลูเมอร์ตอบโจทย์
เหมาะเลยค่ะไม่เจ็บเลยค่ะค่ะ
นะฮะ เนาะไม่เจ็บหรือแทบจะไม่รู้สึกเจ็บเลยอย่างที่คุณหญิงได้พูดย้ำไปเมื่อสักครู่นี้
ได้เลยค่ะ
นะฮะนี่คือขึ้นมา top of mind ทันทีนะฮะบอกว่าไม่ไม่เจ็บโวลูเมอร์
ใช่ค่ะเป็นเป็นคนหยิ่งถ้าเกิดว่าทำอะไรเจ็บๆเนี่ยก็คือ
ขึ้นมาเลย อ่าไม่กล้านะ
เป็นคนขี้กลัวค่ะเข็มฉีดยาหนูยังกลัวเลย
เข้าใจมากครับบางทีผมก็เป็นเหมือนกันนะพูดถึงอะไรที่ไม่เจ็บเนี่ยคือสิ่งที่อ่ะมันต้องต้องโดนแล้วล่ะนะฮะเพื่อความมั่นใจของเราครับท้ายที่สุดพี่ศิริต้าครับฝากอะไรถึงความประทับใจกับ SLC Clinic สักนิดหนึ่งฮะ
ประทับใจมากคือลิต้าเนี่ย ไปตลอดอ่ะคือไปตลอดจะเจอคุณหมอดาแล้วก็เป็นคลินิกตรงทองหล่อนะคะที่ลิต้าไปก็จะเจอลูกค้าเยอะแยะมากมายที่มาใช้บริการที่นี่ทุกคนก็จะมั่นใจมากตัวลิต้าอยากลองมากเลยว่าชื่อเครื่องชื่อว่า
โวลูเมอร์
Volnewmer
ครับ
เดี๋ยวคลอดน้องปุ๊บเนี่ยขออนุญาตนะคะสักช็อตหนึ่งค่ะ
ที่สุดผู้หญิงอย่าหยุดสวยที่สุดนะฮะใช้คำนี้
ผู้หญิงอย่าสวยค่ะก็สวยไปเรื่อยๆดูแลกันไปเรื่อยๆคือสิ่งที่ลิต้า concern นะคะก็เราก็
ครับ
ลูกสองแล้วนะคะเรื่องริ้วรอยมีแน่ๆเรื่องความกังวลเรามีแน่ๆความอายุเยอะขึ้นเรามีแน่ๆแต่ว่าเราก็มีที่ที่เราไว้ใจแล้วเรามั่นใจมากๆก็คือ SLC ค่ะลิต้ามั่นใจว่า SLC ที่เดียวเลยที่ดูแลลิต้าทุกอย่างเลยตั้งแต่เด็กๆมานะคะก็ขอบคุณนะคะ SLC ที่ดูแลลิต้ามาอย่างดีตลอด ห้า ปี แล้วก็ประทับใจทุกวันที่เดินเข้าไปเลยประทับใจคุณหมอทุกท่านประทับใจทีมงานทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากๆ
ขอบคุณทุกติเลยนะครับปรบมือให้กับพี่ศรีต้าแล้วก็ทั้งสองท่านด้วยนะครับ พี่หมอดามีอะไรอยากจะเสริมในการดูแลพี่ศรีต้าครับ
ก็ดีใจนะคะแล้วก็แล้ว ก็น้องจะจริงๆจะบอกว่าคนสวยทุกคนมีวินัยหมดเลยจริงๆนะคะ
อืม
จริงๆค่ะ
ต้องมีวินัย
จริงๆค่ะอันนี้แอบบอกทุกคนที่สวยมีวินัยและขยันทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม อืม จริงๆครับโอ้คำว่าอย่าหยุดสวยนี่คือมีวินัยนี่เองโอเคฮะเราต้องมากันบ่อยๆครับผมท้ายที่สุดคุณหญิงครับทราบว่าปลายปีนี้จะมี
ค่ะ
big event ของบริษัทด้วยแง้มให้ฟังได้ไหมฮะ
ก็เนื่องจากว่าก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าคิมซูวันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับตัว Volnewmer นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านติดตามในส่วนของ Volnewmer ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ อันยังไงต่อแต่คิดว่า อยากจะให้ไปถามคุณสามีตัวเองด้วยว่าทำไมเขาถึงเลือก